ถ้ามีอาการปวดเข่าสามารถประคบเย็นได้ไหม ถ้าเกิดว่าเป็นจากอุบัติเหตุสามารถใช้วิธีประคบเย็นได้นะครับ การประคบเย็นไม่ว่าจะเป็นใช้น้ำแข็งห่อผ้าหรือใช้เป็นโคแพ็คก็ตามนะครับ มันจะช่วยลดการอักเสบได้ แต่ก็จะได้ผลแค่ประมาณ 1-3 วันแรกเท่านั้น หลังจากนั้นการประคบเย็นเกิน 3 วันจะไม่ได้ผลแล้วนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือเขาถามว่าแล้วสามารถใช้น้ำเย็นราดได้ไหม ใช้น้ำเย็นราดก็ได้ แต่ว่ามันจะความเย็นจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนั้นนาน ดังนั้นถ้าเป็นไปได้เอาผ้าห่อน้ำแข็งหรือเป็นโคแพ็คที่แช่ช่องฟรีซมาเนี่ยประคบในตำแหน่งนั้นค้างไว้เลยนะครับ น่าจะดีกว่าในการลดการอักเสบและลดอาการปวด ส่วนใครก็ตามมีอาการปวดจากข้อเสื่อมนะครับ ผมเคยเป็นข้อเสื่อมกระโดด เล่นบาสเกตบอลแล้วลงมาเนี่ยมีปัญหาเรื่องเอาขากระแทกพื้นนะครับ แล้วก็เป็นเข่าเสื่อมตั้งแต่ตอนอายุ 15 เลยนะครับ โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมไม่อยากให้มีการอักเสบเกิดขึ้น เพราะว่าผมเนี่ยต้องทำงานโดยการยืนหรือเดินเป็นประจำนะครับ ผมก็เลยจะทานเป็นคอลลาเจนนะครับ แต่คอลลาเจนผมไม่แนะนำให้ทานเกินความจำเป็นนะ ถ้าใครต้องการบำรุงแค่ผิวผมเล็บ ให้สุขภาพดีทาน 1 ซองหรือ 10 กรัมต่อวัน ใครก็ตามต้องการทานเพื่อลดการอักเสบของข้อต่อต่างๆ เหมือนที่ผมเป็นเนี่ยให้ทานแค่ 2 ซองหรือ 20 กรัมต่อวันก็เพียงพอ ทานเกินกว่านี้ได้ไหมก็ฉันมีเงินเยอะ บางคนอาจจะถามแบบนี้ผมบอกว่าไม่จำเป็นเพราะร่างกายไม่สามารถเอาไปใช้ได้หมดต้องขับออก กลายเป็นเปลืองตับเปลืองไตไปเปล่าๆนะครับ ดังนั้นทานแค่ 1-2 ซองต่อวันก็เพียงพอ ส่วนใครก็ตามอยากทานเหมือนผมเหมือนที่ป๊าป๊าหม่าม้าผมทานเป็นประจำนะครับ ตัวคอลลาเจนที่ผมทานอยู่เนี่ยสามารถพิมพ์คำว่าคอลลาเจนส่งฟรีได้ ผมให้สิทธิพิเศษคือ ซื้อคอลลาเจน1กล่อง ปกติเสียค่าส่ง 50 บาท ผมให้ส่งฟรีไปเลยสำหรับใครก็ตามที่ไม่เคยทานเลยอยากจะลองทานสักกล่องหนึ่งพิมพ์คอลลาเจนส่งฟรี ส่วนใครก็ตามทานเหมือนผมเป็นประจำมาเป็นปีๆเหมือนผมแล้วนะครับ ผมให้สิทธิพิเศษคือ 3 แถม 1 แล้วก็ส่งฟรี ดังนั้นพิมพ์ 3 แถม 1 ส่งฟรีนะ แคปหน้าจอแล้วก็บอกแอดมินสุดที่รักของเราได้เลยว่า ฟังจากคลิปนี้แล้วได้สิทธิพิเศษซื้อ 3 แถม 1 ส่งฟรีนะครับ ส่วนใครก็ตามหุยฟังคลิปแบบนี้ชอบจังเลย สั้นกระชับนะครับ ได้ใจความนะครับ จบภายใน 2-3 นาที สามารถคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ ผมจะได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แบบนี้ไม่ว่าจะอยู่ประเทศใดก็ตามนะครับ ถ้าว่างปุ๊บหยิบมือถือมาทำคลิปให้เลยนะครับ รักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ